ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX อยู่ในเกม Zone four Extreme ของเราเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลงดันเคลียร์บัตรดันที่ได้มาฟรีแล้วแลกเปลี่ยนไม่ได้ครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะได้อะไรมาบ้างตอนนี้ผมมีเงินเซนอยู่ สี่หมื่น เซนนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าผมลงดันเนี่ยสามสิบแปดใบตอนนี้มีอยู่สามสิบแปดใบใช่ไหมน่าจะใช่ เลขไม่เออน่าจะสามสิบแปดใบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าลง Hotel สามสิบแปดครั้งผมจะได้อะไรมาบ้างแล้วก็เงิน M จาก สี่หมื่น เซนเนี่ยจะได้กี่ M จะถึง M หนึ่งไหมสำหรับสามสิบแปดรอบลงให้ดูกันจุกๆไปเลยทุกคนโอเคผมขอแปลงบอสเป็น Hotel ประชันกับ Hotel นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับอย่างหนึ่งเลยคือกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยตอนนี้ฮิต หนึ่งพัน Special หนึ่งพัน หนึ่งพัน เหมือนกันครับ ดี มีแค่นี้เลยยังไม่ได้ซื้ออะไรผมโละไปหมดแล้วที่แรกผมว่าจะไม่เล่นแล้วเอาจริงคือผมล้มเลิกความคิดว่าผมจะไม่เล่นแล้วแต่มันฉุกคิดขึ้นได้ว่าเราช่องเราไม่มีอะไรจะทำช่องผมคือมีแค่ฟีฟ่ากับ Zone four ไหนๆก็รู้แล้วผมมีเงินอยู่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ทุกคนผมมีเงินอยู่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ผมก็เลยขายไป ห้า เอ็ม ที่แรกผมว่าจะขายหมดแหละผมเลยขายไป ห้า เอ็ม ไม่ใช่วันนี้นะไม่ใช่วันนี้วันนี้ M เหลือ M ละเก้าสิบ ตอนผมขายอ่ะ แซด เอ็ม คงขาย M ละหนึ่งร้อยบาทเนาะผมก็เลยขาย M ไป M ละแปดสิบ บาทก็สี่ร้อยบาทผมก็เลยฉุกคิดขึ้นได้ว่าเก็บตังค์ซื้อล็อกเกอร์มาฟาร์มดีกว่าเออเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยผมไม่ใช่คนที่มีเวลาว่างที่จะมานั่งฟาร์มทั้งวันนะผมมีงานที่ต้องทำหนึ่งเลยคือร้องเพลงตามอ่าร้านผับร้านบาร์ร้านเหล้าอุ้ยพี่ปิมยังเล่นอยู่พี่พี่ปิมเอ้ยแก stream ไหมอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่ได้ดูอันนี้คือผมเพิ่งกลับมาห้องแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับมาอัดคลิปให้ทุกคนดูหนึ่งเลยนะครับผมไม่ได้ stream ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นที่จะมานั่งทำเพราะว่าหนึ่งเลยผมมีงานที่ต้องทำร้องเพลงในผับในบาร์ครับตอนกลางคืนเช้ากลางวันเรียนนะครับตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยทุกคนอ่าบางคนอาจจะถามว่าทำไมมีงานทำทำไมไม่มีเงินเติมเกมผมมองว่าอย่างหนึ่งคือเกมไม่น่าเติมเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าสามสิบแปดรอบเราจะได้อะไรมาบ้างแล้วก็จะคุ้มกับเวลาที่เราเสียไปหรือเปล่าอ่ะคุณเซนได้มาฟรีจาก login มาดูกันว่าผมจะอัพเวลเป็นเวลเท่าไหร่หนึ่งเลยอัพเวลเป็นเวลเท่าไหร่สองได้ของอะไรมาบ้างได้เงิน M กี่ M แล้วก็ได้ใบบวกกี่ใบนะกันแตกจะมาไหมเดี๋ยวไปดูกัน status ก็ให้ดูแล้วเนาะประมาณนี้นะครับตามนี้ skill บวกเจ็ดครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลง Hotel กันไม่พูดมากแล้วที่แรกผมว่าจะลงเป็นสามจอแต่โน้ตโน้ตบุ๊กผมมันไม่ไหวนะครับ โน้ตบุ๊กผมไม่ไหวจริง ถ้าลงสองจอได้อยู่ เดี๋ยวถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากดู ลงดันสองจอสามจอ คอมเมนต์บอกผม บอกผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะได้กลับ กลับบ้านไปเอาโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่ง ผมเอาโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งไว้บ้านนะครับ ถ้าใครอยากดูคอมเมนต์นะ ว่าอยากดูลงสามจอสี่จออะไรเงี้ยนะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งของผมมันไม่ได้แรงนะครับ หนึ่งเครื่องน่าจะแบบว่าไม่แหลกเลยนะ ถ้าเอาไม่แหลก น่าจะลงได้ประมาณสองจอนะครับ ผมมีโน้ตบุ๊กสอง สองเครื่อง อีกเครื่องนึงอยู่บ้านนะ ถ้าใครอยากดูลงสี่จอ คอมเมนต์ คอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะครับ ผมจะได้กลับไปเอาโน้ตบุ๊กมาทำคลิปลงดันสี่จอให้ทุกคนดูว่ามันคุ้มแค่ไหนกันนะครับ อันนี้คือลงเป็นวิทยายานให้ทุกคนดูแล้วกัน หนึ่งจอลงสามสิบแปดรอบ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรมาบ้าง อืม พูดบ่อยมาก อาจจะให้ดูคร่าวๆสักประมาณ สองสาม ตานะทุกคน หรืออาจจะตาเดียวนะ เพราะว่ามันอาจจะนานนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะตัดให้ไปดูตอนที่สรุปเนาะว่าได้อะไรมาเนาะว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ที่จริงผมก็อยากแบบมีเวลาลงดันให้มากนะ แบบว่าจะ จะได้เก็บ M ซื้อเซตอื่นๆอ่ะ เหมือนที่แบบช่องอื่นๆเขาได้พวกเซตลิงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาติดอย่างเดียวเลย ไม่มีเวลาจริงๆทุกคน คือเวลาจะทำคลิปอะแทบไม่มีเลยอะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้านะครับผม เราไม่ต้องรีบนะครับ ผมไม่รีบนะ ถ้าใครรีบก็ใช้ E ไปเรื่อยๆ ทุกคนเชื่อไหม สำหรับคนที่ติดตามช่องผมน่าจะรู้ดี แต่ว่าใครที่เพิ่งมาติดตาม ผมขอบอกเลยว่ามานาขวดใหญ่ ผมเติมตั้งแต่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ จนตอนนี้ยังไม่หมดเหลือ เก้าสิบแปด ขวดทุกคน เหลือโคตรเยอะ เหลือเยอะจริง เหลือเยอะมาก บอกเลย <laughs> ตั้งแต่หนึ่งห้า โปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์อะ เอาเติม เอาไป เอาไปบวกกันแตกอะ เหลือยันตอนเนี้ย เออ เห็นคนบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ใช่ไหม อืม มัน มันชอบค้างตอนบอสอะ ถ้า E แบบทีเดียวตายอะไรเงี้ย เอ้า อ๋อ นึกว่าค้างอีก มันชอบค้างตอนจบบอส ถ้าเรา E ทีเดียวตาย ถ้า ถ้าบอสตายก่อนอะไรเงี้ย มันจะชอบค้างนับเป็นนาทีอะไรเงี้ย <laughs> ผมเห็นคนนึงไม่ครึ่งชั่วโมง รอได้ไงวะ ครึ่งชั่วโมงแล้วแบบมันไม่รันไปโจ๊กเลยอะ ได้ระดับ S อะไรเงี้ย อันนี้ผมเพิ่งมาลงดันในรอบน่าจะเดือนหนึ่งละ ไม่ได้เล่นเลยทุกคน แบบว่าทำคลิป พรีวิวแพท เปิดไข่เฉยๆ ไม่ได้เล่น พี วี พี หรือว่าลงดันเลย อุ้ยลง Hotel ร้อย เราได้ตังค์มา มาหมื่น M เอ้ย หมื่น M อะไรวะ หนึ่งหมื่น เค เออ เราได้ตังค์มาหมื่น เค แล้วทุกคน แป๊บเดียว จบ Hotel แล้วเราได้ตังค์มาหมื่น เค นะ ตั้งแต่เล่น Zone โฟร์ Extreme มายังไม่เคยได้ใบบวกกันแตกเลยนะ โอ้โห แม่งเล่นจบโจ๊กไม่ได้อะไรเลย ไม่มีอะไร drop มาเลยทุกคน เหรียญเชี่ยมาก ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ ไม่มีอะไร drop ให้เลย <laughs> เล่นดึกมัน rate drop ไม่ดีหรอหรืออะไร เอ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอตั้งสติแป๊บนึง ก็ว่าอยู่ลืมอะไร <laughs> ลืมเปิดคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณเซน โอ้โห ชิบหาย โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะปล่อยยาวๆแหละ ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะลงให้ดูยาวๆแหละ ไป โอเคครับผมทุกคนประมาณนี้ก่อนละกันหนึ่งชั่วโมงเราจะเล่นไปเราจะเล่นไปทีละขั้นตอนละกันนะครับตอนนี้หนึ่งชั่วโมงหมดไปแล้วอุ้ยแต่งตัวของแต่งตัวเต็มพอดีแล้วก็บัตรหายไปสิบใบนะครับก็ชั่วโมงละสิบใบประมาณนั้นอุ้ยได้กันแตกมาได้กันแตกมาเดี๋ยวลองตีบวกก่อนขอตีบวกแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปนะครับทุกคนเอาลงดีดีกว่าลงดีลงดีใบเดียวโอกาสใบเดียว สองหมื่นห้าพัน เอ้าเมื่อกี้เท่าไหร่วะ สองแสนเก้าพัน เท่าเดิมโอเคจบเมื่อกี้ได้ตังค์มา สองแสนเก้าพัน เดิมเลยเรามีเงินอยู่ สี่หมื่น เซนก็สรุปลงสิบตาแล้วได้เงินมาทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น นะครับหรือ สองแสนห้าหมื่น เซนนั่นแหละนะครับประมาณนั้นหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้ขอบขาวเยอะเลยขอบเขียวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขอบเขียวมีหนึ่งอ่าขอบเขียวมีห้าชิ้นนอกนั้นเป็นขอบขาวหมดนะครับแล้วก็ได้สุ่มแก้ว สองถึงห้า มาเจ็ดชิ้นนะครับแล้วก็ใบบวกสามใบครับทุกคนประมาณนั้นได้มารวมๆน่าจะราวๆสักประมาณตีไปประมาณ สามแสน อ่ะสิบตาลง Hotel สิบตาได้เงินมาประมาณ สามแสน เซนโอเคหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเท่ากับ สามแสน เซนอันนี้คือเคลียร์คลังนะเคลียร์คลังบัตรฟรีบอสฟรีคุณเซนฟรี คูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรี คูณ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีนะครับ เราได้เวลมาหนึ่งเวลด้วยนะ น่าจะเห็นกันไปแล้วแหละ อ่า ในคลิปที่ผมลงดัน เพราะว่าผมอัดตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะตัดออกหรือว่าจะเร่ง speed คลิปให้ อันนี้ก็ต้องรอดูเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับ ลงดัน หนึ่ง ชั่วโมง Hotel เดี๋ยวเรามาต่ออีก เคลียร์คลังเหมือนเดิม เป็นคอนเทนต์เคลียร์บัตรดันในคลัง แล้วก็เคลียร์ของต่างๆในคลังที่มันเกี่ยวกับการลงดันนะครับ ที่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้อะที่เราได้มาฟรีอะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับที่เราเสียตังค์อะเออประประมาณนั้นนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ อี พี แรกขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกันกระทืบไลค์ให้คลิปนี้ด้วย เดี๋ยว อี พี สอง มาแน่นอนนะครับ ก็คอนเทนต์นี้มาเรื่อยๆเลย ช่องผมไม่มีคอนเทนต์แล้ว ก็คอนเทนต์ลงดันเคลียร์คลังนะครับ โอเค ทุกคนฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง ครับผมทุกคน วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว